ในอดีตเกมต่อสู้มักจะมีตัวละครไม่กี่แบบ ซึ่งมันมักจะเรียบง่าย ไม่ต้องการลูกเล่นอะไรเยอะ ตัวอย่างเช่นเกม Karate Champ และ The Way of Exploding Fist ซึ่งมีเพียง สอง ตัวละครยืนปะทะกันเท่านั้น แต่เมื่อเกมต่อสู้ได้รับความนิยมมากขึ้น หนุ่มใส่คาราเต้พวกนี้ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จอีกต่อไป ตัวละครเริ่มมีความหลากหลาย มีท่าต่อสู้ที่แปลกใหม่มากขึ้น มีการนำศิลปะการต่อสู้หลากหลายแนวมาผสมผสานกันมากมาย แม้บางศิลปะการต่อสู้ในเกมจะดูเกินจริงไปบ้าง แต่ก็มีพื้นฐานมาจากศิลปะการต่อสู้จริงๆอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งจะมีตัวละครจากเกมไหนบ้างที่เราหยิบยกมานำเสนอในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปด้วยนะครับ มันสำคัญกับพวกเราจริงๆนะ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ ต้นกำเนิดท่าพลังร้อยฝ่ามือของฮอนดะจาก Street Fighter เมื่อพูดถึง Sumo หลายคนอาจจะนึกถึงภาพนักกีฬาตัวใหญ่ที่พยายามผลักกันออกนอกวง แต่จริงๆแล้ว Sumo เป็นกีฬาที่ดุเดือดและมีความรุนแรงแอบซ่อนอยู่เช่นกัน นักกีฬาสามารถใช้ทั้งการโหม่งและการตบใส่กันอย่างรุนแรง จนอาจส่งผลต่อสมองได้เลยทีเดียว จึงถือเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แม้ว่านักกีฬาจะมีการฝึกฝนมาอย่างหนักแล้วก็ตามท่าตบฝ่ามือนี้เรียกว่าโซเตอิ เป็นท่าพื้นฐานที่พบเห็นได้ทั่วไปในกีฬา Sumo ท่าตบร้อยทับของอีฮอนดะหรือเอ็ดมอนฮอนดะในเกม Street Fighter ก็ดัดแปลงมาจากท่าโซเตอินี้เช่นกัน โดยเขาสามารถตบได้เร็วเกินกว่าที่สายตาคนทั่วไปจะมองเห็น โดยท่านี้เองที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงได้เป็นหนึ่งในนักสู้ที่ดีที่สุดในโลก และมีตำแหน่งบนสังเวียนนี้ Sumo มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี และท่าโซเตอินี้ถือเป็นท่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง เนื่องจากมันสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีและการป้องกัน นอกจาก Street Fighter แล้ว Sumo ยังส่งอิทธิพลต่อศิลปะการต่อสู้และวัฒนธรรมป๊อปอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ เช่นเกม Mortal Kombat และภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องเลย Poison Arrow มรดกของบรูซลีสู่เกมต่อสู้ Tekken Tekken ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมการต่อสู้ที่ผสมผสานเทคนิคการต่อสู้จากโลกแห่งความเป็นจริงเข้าไปด้วย หนึ่งในนั้นคือสไตล์การต่อสู้ของตัวละครอย่างมาเชลลอที่ก็แทบจะเรียกได้ว่าอ้างอิงมาจากจีตคุนโด ศิลปะป้องกันตัวที่โด่งดังจากบรูซลีโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างหน้าตา ทรงผม การแต่งกาย หรือแม้กระทั่งเสียงพากย์ของเขาล้วนสะท้อนถึงปรมาจารย์ผู้นี้ได้อย่างชัดเจน และแน่นอนท่าไม้ตายของเขาก็เช่นกันท่าหมัดสายฟ้าอสรพิษหรือ Poison Arrow เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่ Forest Law ใช้มาตั้งแต่เกม Tekken สาม และ Martial Law ก็เริ่มใช้ท่านี้ด้วยตั้งแต่กลับมาใน Tekken สี่ ถือเป็นท่าเอกลักษณ์ที่ลอกเลียนแบบท่าหมัดหนึ่งนิ้วอันโด่งดังของบรูซลีมาแบบแทบจะเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นท่าที่ใช้ระยะเพียงหนึ่งนิ้วในการออกหมัด แต่สามารถสร้างพลังทำลายล้างสูงและทรงพลัง เป็นท่าที่รวดเร็วคล่องแคล่ว และเน้นการโจมตีแบบฉับพลัน แสดงให้เห็นถึงหลักการของจีตคุนโดได้อย่างชัดเจน ที่มักจะเน้นการใช้พลังน้อยแต่ได้ผลมากนั่นเองปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบรูซลีมีอิทธิพลต่อวงการศิลปะการต่อสู้และเกมต่อสู้มากมาย เขาเป็นผู้บุกเบิกการผสมผสานเทคนิคศิลปะการต่อสู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักสู้และนักพัฒนาเกมทั่วโลก Green Mist ท่าไม้ตายต้องห้ามจากมวยปล้ำสู่เกม Tekken Armor King จากซีรีส์เกมต่อสู้ Tekken มีท่าไม้ตายอันเป็นเอกลักษณ์มากมาย ที่ดึงแรงบันดาลใจมาจากนักมวยปล้ำอาชีพจากญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆ โดยหนึ่งในท่าเหล่านั้นก็คือหมอกพิษสีเขียวหรือ Green Mist ที่แม้จะโดดเด่นแต่กลับไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก ต้นกำเนิดท่าหมอกพิษสีเขียวนี้มาจากท่าไม้ตายที่เรียกว่า Asian Mist ซึ่งถือว่าผิดกติกาในวงการมวยปล้ำ โดยผู้ใช้จะพ่นของเหลวสีสันต่างๆ เข้าใส่ตาศัตรูเพื่อให้มองไม่เห็น ท่านี้มีชื่อเรียกหลายชื่อแตกต่างกันไป เช่น Poison Fog หรือ Blinding Split แต่ทั้งหมดก็ยังหมายถึงเทคนิคเดียวกันนั่นเอง แม้ว่าท่า Asian Mist จะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่มันก็สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมมวยปล้ำมาอย่างยาวนาน อีกทั้งในช่วงยุค แปดสิบ จนถึงปี สองพัน นักมวยปล้ำอย่าง The Great Kabuki และ Yoshihiro Tajiri ก็มักจะใช้ท่านี้เป็นประจำ จนกลายเป็นภาพจำที่ติดตาตรึงใจผู้ชมไปแล้ว ด้วยเหตุนี้เอง ทีมผู้พัฒนา Tekken จึงนำเสนอท่าหมอกพิษสีเขียวของ Armor King ในรูปแบบที่ไม่รุนแรงมากนัก โดยเปลี่ยนจากของเหลวเป็นหมอกสีเขียวที่ส่งผลต่อสายตาของคู่ต่อสู้ สร้างความแปลกใหม่และความเร้าใจให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดีเลย มวยหมัดเมา ศิลปะการต่อสู้ลึกลับแห่งโลกวิดีโอเกม Drunken Master หรือที่เรียกกันว่าหมัดเมา เป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ยอดนิยมแขนงหนึ่งของกังฟู สไตล์นี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากภาพยนตร์ยุคแรกๆของแจ็คกี้ชานที่ใช้ท่าทางแปลกประหลาด การหลบหลีกอันน่าทึ่ง และการโจมตีที่มึนงงคู่ต่อสู้ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการดื่มเหล้าอย่างเอร็ดอร่อย เอกลักษณ์เหล่านี้ถูกนำไปถ่ายทอดในเกมต่อสู้ด้วยเช่นกัน นักพัฒนาเกมได้สร้างนักสู้ที่น่าสนใจหลายคนออกมาโลดแล่น โดยใช้หลักการดื่มก่อนสู้ทีหลังออกมามากมายชินเกนไซ คือหนึ่งในตัวละครผู้ใช้วิชานี้ที่โดดเด่นที่สุด เขาเป็นปรมาจารย์มวยเมาแห่งซีรีส์ King of Fighter ลักษณะภายนอกของเขาเป็นการอ้างอิงขอทานโซ ปรมาจารย์เฒ่าผู้ติดเหล้าที่สอนวิชามวยเมาให้กับตัวละครของแจ็คกี้ชานในภาพยนตร์ Drunken Master อย่างชัดเจน มวยเมาเป็นศิลปะการต่อสู้ที่น่าสนใจ แต่ยังคงมีปริศนามากมาย หลักฐานบางอย่างชี้ว่ามวยเมาอาจเกิดขึ้นจริงในศตวรรษที่ สิบเก้า แต่หลักฐานเก่าแก่ที่สุดย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบหก กันเลยทีเดียว ว่ากันว่ามันถูกพัฒนาโดยทั้งชุมชนเต๋าและพุทธ โดยฝ่ายเต๋าอ้างอิงจากแปดเซียน ในขณะที่ฝ่ายพุทธฝึกฝนโดยพระสงฆ์เส้าหลิน แต่เนื่องจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีน้อย ทำให้ยากที่จะยืนยันต้นกำเนิดที่แท้จริงได้นั่นเอง โยคะ สุดยอดวิชาที่มากกว่าแค่การต่อสู้ของดาซิม หลายคนอาจเคยเห็นท่าโยคะของดาซิมจากเกม Street Fighter สอง แล้วคิดว่าโยคะอาจมีรากฐานมาจากศิลปะการต่อสู้ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ แม้ว่าอินเดียจะมีศิลปะการต่อสู้หลายแขนง เช่น กัตตา และคาลาลีปายัตตู ที่เก่าแก่ แต่โยคะนั้นเป็นการฝึกฝนร่างกายและจิตใจ เพื่อผ่อนคลายจิตใจและเสริมสร้างร่างกายเท่านั้นโดยโยคะมีรากฐานทางจิตวิญญาณ เนื่องจากเริ่มต้นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติทางศาสนาฮินดู เชน และพุทธ ก่อนที่จะแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ถึงอย่างนั้นโยคะก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศิลปะการต่อสู้อยู่บ้างเหมือนกัน เช่น บริหารและควบคุมการหายใจในคาราเต้ และศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ต่างๆ ซึ่งว่ากันว่าสืบทอดมาจากการบริหารการหายใจในโยคะนี่แหละ นักสู้ยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นคาราเต้ เอ็ม เอ็ม เอ หรืออื่นๆ ก็ยังคงใช้โยคะเพื่อช่วยฝึกฝนและเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย แม้ในความเป็นจริงจะยืดหยุ่นไม่ได้เหมือนดาซิม แต่โยคะก็ช่วยให้พวกเขาเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น และทนต่อการโจมตีได้มากขึ้นในสังเวียนนั่นเอง Tiger Knee สุดยอดท่าไม้ตายจากมวยไทยของสกัด เข่าพยัคฆ์หรือ Tiger Knee เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายอันเป็นเอกลักษณ์ของสกัดแห่งเกม Street Fighter เลยก็ว่าได้ โดยจะเป็นการถีบตัวเองขึ้นไปข้างหน้า แล้วงอเข่าเล็งไปที่หน้าคู่ต่อสู้กลางอากาศ สร้างความเสียหายสูง สอง ครั้ง สามารถทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงได้ เลยยากต่อการป้องกัน ท่านี้มีต้นแบบมาจากท่าเข่าลอยหรือ Flying Knee ในมวยไทย ซึ่งมักเรียกว่าหนุมานทะยานนั่นเอง สกัดเป็นตัวละครนักสู้ผู้ใช้มวยไทย มีต้นแบบมาจากสกัดพรทวี นักมวยไทยชื่อดังในยุคนั้น ทีมพัฒนาเกมชาวญี่ปุ่นรู้สึกประทับใจในทักษะและความแข็งแกร่งของนักมวยไทย จึงนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวละครนี้ ท่าเข่าลอยเป็นการโจมตีที่ทรงพลัง ที่หวังจะชนะคู่ต่อสู้โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ก็มีความเสี่ยงสูงเนื่องจากผู้ใช้ต้องลอยตัวกลางอากาศ จังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ท่านี้ จึงควรเป็นในขณะที่คู่ต่อสู้เสียหลัก ด้วยความที่สกัดค่อนข้างเคลื่อนไหวได้ช้าตามปกติ ท่าเข่าพยัคฆ์ของเขาจึงสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับคู่ต่อสู้ที่ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งถือเป็นท่าเตะเข่าลอยที่รุนแรง และสามารถพลิกเกมได้ภายในพริบตาได้เป็นอย่างดีเลย คาโปเอราศิลปะการต่อสู้แห่งจังหวะและจิตวิญญาณ คาโปเอราเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปรากฏขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แต่คาดว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากกว่านั้น หลายคนเชื่อว่าคาโปเอรามีต้นกำเนิดมาจากทาสชาวแองโกลาที่ถูกนำมายังบราซิล ทาสเหล่านี้พัฒนาท่าเต้นและท่าต่อสู้เพื่อฝึกฝนร่างกาย รักษาความสามัคคี และแสดงออกถึงวัฒนธรรมของพวกเขาสิ่งที่ดึงดูดสายตาหรือการเคลื่อนไหวที่คล้ายกับการเต้น ผสมผสานกายกรรม ท่ากิงกะที่เป็นเอกลักษณ์ และท่าเตะอันสวยงาม เน้นการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว รวดเร็ว หลบหลีก และการโจมตีฉับพลัน โดยใช้เสียงเพลงประกอบการเล่น เพิ่มอรรถรสและสร้างบรรยากาศ ถึงแม้เกมเมอร์หลายคนจะติดภาพจำของผู้ใช้คาโปเอร่าเป็นเอ็ดดี้กอร์โดจาก Tekken สามมากที่สุด ทว่าตัวละครของเอเลนาจาก Street Fighter สาม กลับสามารถสะท้อนภาพคาโปเอร่าได้แม่นยำกว่า เนื่องจากท่าทางของเอ็ดดี้นั้นดูแข็งแรงและดุดันกว่าคาโปเอร่าในชีวิตจริงคาโปเอร่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ผสมผสานความสวยงาม ทักษะการต่อสู้ และความเชื่อทางจิตวิญญาณเข้าไว้ด้วยกัน ถึงแม้จะมีการนำมาใช้ในการต่อสู้ แต่แก่นแท้ของคาโปเอร่าคือการเชื่อมโยงผู้คน และพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจต่างหาก บาติสึ ศิลปะการต่อสู้ที่ถูกลืมเลือนของเชอร์ล็อกโฮมส์บาติสึคือศิลปะการต่อสู้ลึกลับที่ผสมผสานความดุดันของคิกบ็อกซิ่งฝรั่งเศส ความแข็งแกร่งของมวยสากล เทคนิคการทุ่มจากยูโด การต่อสู้ด้วยไม้เท้า และทักษะการล็อกจากยิวยิตสูแขนงต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน เกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดเก้าแปด โดยวิศวกรชาวอังกฤษ เอ็ดเวิร์ด วิลเลียม บาร์ตันไรท์ หลังจากใช้เวลา สาม ปีในญี่ปุ่น เขาหวังสร้างศิลปะการป้องกันตัวที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาน่าเสียดายที่บาติสึแทบจะสูญหายไปหมดแล้วในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จนในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม โคนันดอยได้กล่าวถึงศิลปะการต่อสู้นี้ในเรื่องราวของ The Adventure of Empty House ในศิลปะการต่อสู้ที่เชอร์ล็อกโฮมใช้มันเอาชนะมอริอาตี้ได้ ซึ่งทำให้มันเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ชื่อบาริสึนั้นสะกดผิด และชื่อที่ถูกต้องก็คือบาติสึก็ค่อยๆหายไปจากความทรงจำของผู้คนก่อนที่ในอีกศตวรรษต่อมา บาติสึจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่ออินเทอร์เน็ตสามารถช่วยเผยแพร่คู่มือการป้องกันตัวด้วยไม้เท้าแบบโบราณ ให้แพร่หลายมากขึ้น ทำให้ศิลปะการต่อสู้ยุควิกตอเรียนี้ กลับมามีชีวิตอีกครั้งในฐานะสไตล์การต่อสู้ที่ดูขัดแย้ง และน่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการต่อสู้แบบสุภาพบุรุษนั่นเอง หมัดฉีกขา อิทธิพลของแวนแดมสู่เกม Mortal Kombat สำหรับแฟนเกม Mortal Kombat คงไม่มีใครไม่รู้จักจอห์นนี่เคจนักสู้สุดกวนที่มีลีลาการต่อสู้อันโดดเด่น เป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักแสดงบู๊ชื่อดังอย่างชองคลอดแวนแดม ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะท่าไม้ตายอันเป็นเอกลักษณ์ของเคจคือท่าหมัดฉีกขาที่เขาจะทำการลดตัวลงด้วยการแยกขาจนสุด และปล่อยหมัดชกใส่เป้าของคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง ท่านี้เป็นท่าล้อเลียนท่าฉีกขาอันเป็นเอกลักษณ์ของแวนแดมที่มักปรากฏในหนังแอคชั่นของเขาอยู่เสมอ แม้ว่าท่านี้จะดูเท่และใช้ทักษะความยืดหยุ่นของร่างกายสูง แต่ก็สะท้อนถึงวินัยอันเข้มงวดของนักศิลปะป้องกันตัวของเขาได้เป็นอย่างดี นักศิลปะป้องกันตัวมักใช้การยืดเหยียดเหล่านี้เป็นท่าบริหารเพื่อเพิ่มระยะการเตะและเพิ่มพลังในการโจมตี ท่าฉีกขาของแวนแดมจึงไม่ใช่แค่ท่าที่คิดขึ้นมาเท่ๆ แต่ยังมีประโยชน์ในการต่อสู้จริงอีกด้วย แม้จะมีที่มาจากท่าล้อเลียน แต่ท่าหมัดฉีกขาของเคจก็กลายเป็นท่าไม้ตายอันโด่งดังและสะท้อนบุคลิกของเขาที่เป็นตัวละครมั่นใจในตัวเอง ชอบความฉูดฉาด และเต็มไปด้วยอารมณ์ขัน ท่านี้จึงเข้ากับคาแรคเตอร์ของเขาได้เป็นอย่างดีเลย Hurricane Kick ท่าไม้ตายจากเทควันโดสู่เกม Street Fighter ท่าเตะพายุหมุน Hurricane Kick หรือทัสึมากิเซนปูเคียวคุจากเกมซีรีส์ Street Fighter ท่าหมุนเตะตัวกลางอากาศนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจทั้งในเกมและในโลกจริง ถือเป็นท่าไม้ตายสุดคลาสสิกและเป็นที่จดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมต่อสู้เลยก็ว่าได้ ในศิลปะการต่อสู้ประเภทเทควันโด มีท่าเตะหมุนหลากหลายรูปแบบ นักกีฬาจะใช้การกระโดดและหมุนสะโพกเพื่อสร้างแรงเหวี่ยงให้กับท่าเตะแม้จะสวยงามและทรงพลัง แต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อความแม่นยำและปลอดภัย ซึ่งค่อนข้างยากต่อการโจมตีให้โดนเป้าหมายนั่นแหละแม้ว่าท่าเตะพายุหมุนจะมีต้นแบบมาจากศิลปะการต่อสู้ แต่ในเกม Street Fighter นั้น ท่านี้ถูกปรับแต่งให้ดูอลังการ และรุนแรงกว่าความเป็นจริงอยู่มาก เนื่องจากเกมต้องการความตื่นเต้นและความสนุกสนาน ซึ่งนอกจากริวและเคนแล้ว ท่าเตะพายุหมุนของซากุระจากเกม Street Fighter ห้า ถือเป็นเวอร์ชันที่สมจริงที่สุด เพราะเธอใช้การหมุนตัวเพียงไม่กี่รอบ และกระโดดหมุนในองศาที่อาจจะทำได้จริงนั่นเอง Dempsey Roll จากนักมวยจริงสู่เกม Street Fighter บัลล็อกจากเกม Street Fighter เป็นตัวละครที่มักถูกเชื่อมโยงกับไมค์ไทสัน นักมวยชาวอเมริกันชื่อดัง ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกันบ้างในเรื่องของรูปลักษณ์ แต่สไตล์การชกของทั้งคู่กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม มีหนึ่งท่าที่ถือว่าเป็นการอ้างอิงถึงไมค์ไทสันอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือท่า V-Skill Unstoppable ของบัลล็อก โดยเมื่อเขาใช้ท่านี้ บัลล็อกจะโน้มตัวยกหมัดขึ้นป้องกันใบหน้า พร้อมกับไกวตัวไปมาซ้ายขวาอย่างคล่องแคล่ว แล้วค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าช้าๆ โชว์ skill การหลบการโจมตีอันยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงท่า Dempsey Roll อันเป็นเอกลักษณ์ของไทสัน โดยจะทำการหลอกให้คู่ต่อสู้เอนตัวเข้ามาโจมตีผิดจังหวะ จากนั้นเขาจะใช้จังหวะนั้นเป็นโอกาสตีโต้กลับ Dempsey Roll นั้นเป็นท่าที่ยากต่อการฝึกฝน และต้องใช้ทักษะการชกมวยสูง ท่านี้ถูกคิดค้นโดยแจ็คเดมซี่ อดีตนักมวยชาวอเมริกันในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ และไทสันได้นำท่านี้มาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง ก่อนที่แคปคอมจะนำท่านี้มาแปลงเป็น V-Skill Unstoppable ของบาล็อกอีกต่อหนึ่ง โดยคงลักษณะการหลบหลีกและโจมตีสวนกลับไว้ แต่ปรับให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของเกม Street Fighter นั่นเอง Spinning Piledriver ท่าไม้ตายสุดโหดของนักมวยปล้ำแซงกีฟ Spinning Piledriver ถือเป็นท่าไม้ตายยอดนิยมที่พบได้ในเกมต่อสู้สมัยใหม่แทบทุกเกม เกมเมอร์หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับท่านี้จากแซงกีฟในเกม Street Fighter ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Street Fighter สอง และมักจะถูกเรียกสั้นๆว่า เอส พี ดี แต่ความจริงแล้วท่านี้ปรากฏตัวในเกมอื่นๆอีกมากมายเลย เช่น Dead or Alive Samurai Shodown ที่มาของท่าทุ่มกระแทกนี้มาจากท่าจริงในวงการมวยปล้ำที่เรียกว่าท่าทุ่มหัวหรือ Piledriver ต้นกำเนิดของมันถูกคิดค้นโดยนักมวยปล้ำด็อกเตอร์เดธหรือสตีฟวิลเลียมในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งมีชื่อเรียกอื่นๆอีก เช่นอิซุนะ Drop โดยท่าดั้งเดิมนี้จะเป็นการจับล็อกคู่ต่อสู้จากด้านหลัง แล้วหมุนตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศายกขึ้นเหนือศีรษะ ก่อนจะโยนลงพื้นโดยเอาศีรษะคู่ต่อสู้กระแทกก่อน ส่วนการหมุนนั้นเป็นลูกเล่นที่ทางผู้พัฒนาเกมใส่เข้ามาเพิ่มเติมในภายหลัง เพื่อเพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจและดูรุนแรงมากขึ้น โดยแซงกีฟจะทำการจับคู่ต่อสู้ไว้ด้านหลัง และกระโดดขึ้นกลางอากาศพร้อมเหวี่ยงคู่ต่อสู้คว่ำหัวลงพร้อมหมุนตัวอย่างรวดเร็วในขณะที่โจนทะยาน ก่อนจะฟาดคู่ต่อสู้ลงพื้นด้วยท่าทุ่มอันรุนแรงและสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล แต่ในความเป็นจริงมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถทำท่านี้ได้ เนื่องจากอาจมีอันตรายถึงชีวิตเลยนั่นเอง ในปัจจุบันเกมต่อสู้ยังคงได้รับความนิยม และมีฐานผู้เล่นที่เหนียวแน่นมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะผ่านระยะเวลามายาวนานหลายสิบปี แต่ทางผู้สร้างก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาเกมของพวกเขาอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่นในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งต้องการตัวละครหลากหลายเชื้อชาติ ดีไซน์โดดเด่น มีท่าต่อสู้เจ๋งๆ ให้ผู้เล่นเลือกใช้มากขึ้นนำไปสู่การนำเสนอศิลปะการต่อสู้แขนงใหม่ๆ เพื่อสร้างความแตกต่างให้ตัวละคร แน่นอนว่าส่วนใหญ่มีการปรับแต่งให้ดูอลังการขึ้นเพื่อความบันเทิง อย่างการปล่อยลูกไฟหรือคอมโบที่ท้าทายกฎแรงโน้มถ่วงอย่างสิ้นเชิง แต่สำหรับบางศิลปะการต่อสู้ที่ปรากฏในเกมเหล่านี้ แม้จะดูแปลกตา แต่ก็มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครจากหลากหลายเกมที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม